สวัสดีครับคุณพ่อทองอินสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อ
ทองอิน
ผม
ทองอินค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันหลายช่องครับท่านผู้ชมเนาะติดตามเป็นคลิปแรก
อ่า อ่า
ผมยินข่าวว่าพ่อทองอินนี่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นฮ้อนครับเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่าเสื้อนี่บ่เคยใส่ล่ะครับหน้าฮ้อนถอดเลยครับก็ขอโทษขออภัยได้หลายเนาะครับเนาะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเพิ่นถนัดถอดเสื้อเพิ่นว่าครับ งวดวันที่16เมษายนพศ2567คุณพ่อทองอิน
ครับผม
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับรายละเอียดครับ
มื้อแรกฝันจังซี่เด้อ สินอนหลับแหน่บ่หลับ ฝันเขา
ครับ
มาย่อสวง
ว้ายมันไผล่ะมาสร้างวัดหยอกแท้
พี่ดอกนั่นล่ะแต่ว่ามันก็ลุกขึ้นมามันส่องง่วงหน้าง่วงหลัง
ครับ
บ่เห็น ยามมื้อ เช้ามาก็เจ้าของก็มาแก้ความฝันให้พวกมานำกันนั่นน่ะ
ครับ
พ่อก็ได้ สิเข้า60ปีนี้
60 ปี
หมอนั่นว่าไอ้โอ๊ยบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่า จะได้59เพิ่นว่าเออ
อันผู้ที่มาย้อสวงนั่นบ่ครับ
บ่ไอ้ มาแก้ความฝันให้บัก
โอ้
คนนำกันนั่นล่ะฟัง
โอ้ชาวบ้านฟังนำกันเพื่อนบ้าน
ครับ บาดนี้ยามมื้อแลงมามันออก60อันเลขลาวนั่น
ครับ
ฮ้วยบักผายมันขัดลาภกูตัวนี่ว่า
อืมครับ
ตะกี้นะ
อืม
เออ บาดนี้คืนต่อมามาฝันบาดนี้ ฝันบ่ได้ คือจังเมืองลาวมันแตกน่ะ บ่จักกบจักเขียด เต็มที่เจ้าของก็ลากมาไว้ลากไว้เป็นกระสอบ เป็นสอบเป็นสอบลากไว้กองญี่ปุ่นเด้
ครับ
บาดนี้ ยังบาดนี้เจ้าของอัน มันก็มา พ่อก็ปรับ 120เออ
ครับอิหยังครับ120
ปรับมันนี่ทางหัวคิวนี่ล่ะ
โอ้
เออ คือจังเขาสิมาเอาคืนนี่นะมันบ่เอาคืนหรอกแต่ว่า เก็บค่าหัวคิวมันซะ
ครับ
120 บาท แต่ว่าสิเป็นอะไรกบกับเขียดมัน
เก็บข้าวเกี่ยวเอากบเอาเขียดเข้ามานี่
แม่น
จากฝั่งลาวนี่ครับ
แม่น
เขามาฝั่งไทย ครับอาจ
ได้บักหลายเดี๋ยวมันก็
ครับ
ใส่รถก็สิได้สองรถพู้นแหล้ว
ปาดโต แน่นอนเนาะครับ
แต่มันสิเป็นตัวใดเท่านั้นเลข
ก็สิ120แล้วครับเพราะว่า120บาท
เออ
เนาะครับ
กบกับเขียดมันเลขกบเลขเขียดมันเป็นตัวใดเท่านั้น
เลขกบนี่ก็เก้า
อืม
เลขเขียดนี่มันสิเป็นตัวใดล่ะครับ
เก่า
เขียดมันก็
สี่เนี่ย
เป็นเลข4บ่ครับ
บ่าวแอมคะ
สี่เนี่ยเขียน
ครับผม
สาวนิ้งเคยไปตามความฝันแบบนี้ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นคนเอากบก็เอาเขียดมาให้
ครับ
อืม
เลขออก92ค่ะ
92 บ่
อืม
ค่ะ
อืม
เอา92กับ94เนาะกันไว้นำ
นี่ล่ะ
92กับ94
มันก็มีเท่านี้ล่ะ
แล้วอายุพออายุจักปีคะ60หรือ59
59สิเข้า60เดือนกันยายน
โอ
โอ
ติ
้
้
เออ
เอา59
อืม
59ย่าง60
ครับผม
แม่น
บาดนี้ผู้ผีมาหยอสวงเป็นจังไดล่ะครับบาด ได้บอกเลขบอกหยังบ่ครับ
บ่ ของมันแต่สิเคิมเท่านั้นเลย
ยอสวง
เออมันหยอทางหลังนี่ จนได้ง่วงหาบ่ได้เห็นลุกขึ้นมาเออ
อืม ครับ
แต่ว่า หมออยู่นำกันน่ะตะน้องนั่นใจตัวตะน้อง
บ่ เออครับ
ตะน้องถือยอสองเทื่อ
โอ้
ยอสวงนั่น
บ่ โอ้
แต่ว่าคนละเดือน
คนละเดือนบ่
อืม
เพราะว่าวังนี่วังอัน4-5มื้อนี่ได้ยอสวง
ผีขี้ดื้อ
บ่
โอ
เฮาเนี่ย้
แล้วเขาเวทแน่นอน
เออ เฮาก็ว่า60บ่เฮาว่า บักทีว่าบ่แม่นเพิ่นว่า มันก็60เด็กเรา
เออเอา60
อืม
พี่ยอสวงนี่เป็นนอนอยู่ไสแล้วคุณพ่อจังให้ยอ
อยู่ไอ้นี่อยู่ไอ้สวนป่านี่
โอ้
ไปเข้าเวร
โอ้ไปเขาเรียน
เอาเวีย
อืม
อาจสิมา60ก็ได้เด้เนาะครับเนาะ
มันก็มีส่วนบ่จักแล้ว
5960ก็ได้เด้ครับ
บางทีนี่
ซอ
ฝันแม่นก็แม่นเด้คือปีกายเนี่ยปีกายนี่ พอฝันว่า อัน ในความฝันนั่นเอื้อยว่านายอิน ข้อยถูกเลขข้อยให้เจ้า ผู้ละ500เด้อกับน้าปี กับเมียพ่อเนี่ย
ครับ
บาดนี้มื้ออื่นเช้ามาเขาไปใส่เลขลาว คือเทิงบนเทิงล่างเทิงสามตัวเทิงโตด
ตั้งใจ
ได้เงิน 60,000
แน่นอนเนาะครับ ป้าโต
ครับครับครับ
เออ
เอาครับท่านผู้ชม
เออ
คุณพ่อเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ
อีหลีเออ
ก็ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณพ่อทองอินของเราครับ ทีมงานเบาแอมระทงนี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16มีนาคมพศ
16 เมษาค่ะ
เมษาค่ะ
2500
เมษา
ค่ะจะเข้าสงกรานต์แล้วค่ะบ่าวแอม
16 มัน ลวงขอโทษขออภัย
อืม
มันแดดหลายเนาะครับคุณพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
16เมษายนครับ FC
ครับ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อทองอินครับเอาฟันธงให้ขาดเบิ่งตัวใดกันแน่ครับคุณพ่อมักๆนี่ครับ ให้ขาดๆเลยครับ
แต่เก่ายามฮ้อนเขาก็ว่ามัน เอาสิเด้อ เขามัก53
53
53เนาะครับเนาะ
เออ เพราะว่า
เด่นเลยบ่ครับ
มันจะเคยออกนะ
มักแห้งแม่นบ่คุณพ่อ
53
ก็คือว่ามันเบิ่ง
ฟันธงมาแล้ว 53
ความคิดว่า53
ค่ะ
สามตัวเหรอครับคุณพ่อบาทนี่
นะ ก็สิเป็น353ไปซั่นติ
ครับ
ก็
353
เลขหาม
เออ เออ
อืมเอา
353
ลองเบิงลองเบิงครับ
เออก็ ลองเบิ่งอันนี้เป็นความ
ความมักเนาะค่ะเนาะอัน
เชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับแมนครับ
นี้เป็นเลขมัก
เออ
เลขมากเนาะ
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวนี้เป็นเลขมาก
แม่น
ครับ มีหยังอีกครับคุณพ่อบาทนี่
บ่มีแล้ว
โอ้ยขอบคุณได้หลายครับคุณพ่อทองอินครับขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับ
คุณพ่
ับ
ผม
ขอบคุณครับ
อทองอิน
ค่ะคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พ่อทองอิน
คุณพ่อทองอินครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อทองอินค่ะท่านผู้ชม1209294อายุ59ปีย่างเขา60ค่ะท่านผู้ชม เลขมากนั้น53353เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อทองอิน ประจำงวดวันที่16 เมษายน พศ 2567 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9
ครับผม
ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ